ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมรถ Honda CBR 500R นะครับผมเป็น Big Bike คลาสน้องเล็กสุดนะครับของค่าย Honda นะครับ ตอนนี้มี CC อยู่จริงๆอยู่ที่ 475 CC นะครับ มีระบบป้องกันขโมย HISS นะครับก็คือเป็นระบบแบบ keyless คือถ้าไม่ใช่ตัวกุญแจของมันก็จะไม่สามารถเปิดสตาร์ทเครื่องเลยได้ครับ ครับผมตัวนี้จะมีล้อหลังอยู่ที่ขนาด 170 ข้างหน้าเป็น 120 ก็โช้คก็เป็นโช้คแบบ telescopic นะครับของแล้วก็มีปั๊มเบรกของ Nissin ตัวนี้จะมีระบบ ABS เป็นระบบป้องกันเบรกล็อกนะครับ Anti Brake Lock System ครับ โช้คสามารถปรับได้หลายระดับนะครับผมสามารถปรับเองได้ตามความถนัดของแต่ละคนครับในการขับขี่ หน้าจอนะครับส่วนหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอล LED นะครับจะมีไฟบอกเกียร์มีเวลา จะบอกอุณหภูมิความร้อนของตัวรถนะครับผม พร้อมกับสามารถปรับโหมดปรับทิศการกดปุ่มเซตนะครับผมตัวนี้จะมี ระบบพวกบอก อะไรต่างๆเยอะมากเลยครับตัวนี้ ก็นะครับตัวนี้จะมีอีกระบบหนึ่งซึ่งช่วย ในเรื่องการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับเบรก ก็สามารถปรับระดับตามความถนัดของแต่ละคนได้เหมือนกันครับโดยการจะมี ตั้งแต่ระดับ1ถึง5ครับ มันจะเป็นระดับความนุ่มนวลในเวลากำเบรกบางคนอาจจะชอบแบบกำมานิดเดียวก็เบรกได้เลยนะครับบางคนอาจจะชอบแบบนุ่มๆก็คือลากบีบมาสุดเลย ก็ตัวนี้ ก็จะมีช่องระบายลมนะครับสำหรับคนที่ ชอบขับเร็วก็คือตัวนี้จะช่วยได้เยอะขึ้นครับ จะช่วยกดอากาศเวลาขับขี่ทำให้ขับขี่ได้ง่ายและสบายขึ้นครับในเรื่องของระบบคลัตช์จะเป็นคลัตช์เปียกแบบ slipper clutch ซึ่งช่วยในการป้องกันล้อล็อกเวลา change เกียร์นะครับ ปั๊มเบรกหลังของตัวรถก็จะเป็นแบบ Nissin เหมือนกันครับ เครื่องยนต์ของ CBR 500R นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบ2สูบเรียงนะครับผมปริมาตรจริงอยู่ที่ 415 cc ครับ แล้วก็ระบบคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์เปียก slipper clutch ครับป้องกันล้อล็อกเวลา change เกียร์ตัวนี้จะมีดีอยู่อย่างนึงครับคือจะมีตัวไฟผ่าหมากไฟผ่าหมากที่อยู่ตรงนี้ครับ สามารถ ใช้ไฟผ่าหมากก็ได้ครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉิน เวลาที่รถข้างหน้ารถเรามีปัญหาหรือว่าจะต้องการบอกว่าทางข้างหน้านั้นมี อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นก็สามารถเปิด เป็นไฟฉุกเฉินขึ้นมาได้ครับ ผมไฟหน้าจะเป็นแบบ LED Daylight นะครับ คือไฟตัวนี้นี่คือ มันเปิดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นไฟ Daylight ครับ ตัวนี้จะมีดีกว่ารถรุ่นอื่นก็คือบางรถบางตัวรุ่นเนี่ยไฟมันจะติดแค่ข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่งจะปิดไว้สำหรับเป็นไฟสูงครับ แต่ตัวนี้นี่คือ ไฟปกติคือมีทั้งสองข้างเลยครับทำให้มันดู เท่แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ สำหรับเจ้าตัว Honda CBR 500R ตัวนี้ครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับ